ทำบุญทำทานกับคนยากไร้หน่อยจ้า
น่าสงสารจัง เดี๋ยวจัดให้
ขอบใจจ้า
อ้าวป้า มีขานี่ ตาก็ไม่ได้บอดนี่
ไปไกลๆนะอีเด็กบ้าเสียเวลาทำมาหากินหมด
อุ๊ย เงินเยอะจัง หนูขอนะป้า
เฮ้ยเงินฉัน
ทำบุญทำทานกับคนยากไร้หน่อยจ้า ทำบุญทำทานกับคนพิการหน่อยนะจ้า ทำบุญทำทานกับคนยากไร้หน่อยจ้า ทำบุญทำทานกับคนยากไร้ด้วยจ้า
น่าสงสารจัง เดี๋ยวจัดให้
ขอบใจจ้า
อ้าวป้า มีขานี่
น้อยนางเด็กบ้า
ตาก็ไม่ได้บอดนี่ แล้วใส่แว่นทำไมอ่ะป้า
ใครป้าแกฮะ
ก็ป้านั่นแหละจะใครล่ะ
ไปไกลๆนะอีเด็กบ้าเสียเวลาทำมาหากินหมด
อุ๊ย เงินเยอะจัง หนูขอนะป้า
เฮ้ยเงินฉันอีเด็กบ้าเอาเงินฉันคืนมานะเว้ยไอพ่อแม่ไม่สั่งสอนเว้ย อีเด็กบ้าเอาเงินคืนมา มานี่เลยมานี่เลยหืมอีเด็กเหลือขอเอาเงินฉันคืนมาเลยนะท่าทางแกเนี่ยก็ดูมีฐานะนะแกมาขโมยเงินฉันทำไมฮะอีเด็กเหลือขอ
ก็เพราะว่าป้าเป็นพวกมิจฉาชีพไง เงินเนี่ยป้าก็ไปขโมยเขามาเหมือนกันนั่นแหละ
มิจฉาชีพอะไรฮะพวกนั้นน่ะมันโง่ให้ฉันเองต่างหาก
ก็ป้าแกล้งพิการ คนอื่นเขาก็สงสารนะสิ หนูจะแจ้งตำรวจ ป้าไม่รอดแน่
เดี๋ยวแกก็รู้ว่าตำรวจเนี่ยจะจับใคร มานี่เลย นี่ ทีเนี้ยใครเขาจะเชื่อฮะว่าฉันเนี่ยแกล้งเป็นขอทาน <laughs> แล้วฉันน่ะก็แจ้งตำรวจก่อนแกแล้วด้วย นั่นไงตำรวจมาพอดีเลย คุณตำรวจคะทางนี้ค่ะ
สวัสดีครับ คุณใช่ไหมครับที่โทรแจ้งว่าถูกขโมยเงิน
ใช่ค่ะ เด็กคนนี้แหละค่ะวิ่งราวขโมยเงินฉันไป
ไม่ใช่นะคะ
ถ้าเกิดว่าคุณตำรวจไม่เชื่อเนี่ยก็ค้นตัวดูสิคะ
งั้นลุงต้องขอค้นตัวหนูนะนี่เงินของคุณใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะคะ ป้าคนนี้เขาโกหก
คุณตำรวจดูสิคะเด็กอายุแค่เนี้ยยังกล้าโกหกขนาดนี้ นี่หนูจ๊ะ หนูจะบอกว่าพ่อแม่หนูเนี่ยให้พกเงินปึกใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอจ๊ะ
นี่หนูเดี๋ยวลุงต้องพาหนูไปโรงพักนะ
ไม่เอาอะหนูไม่ไป หนูไม่ไป หนูไม่ไป
ปล่อยเด็กคนนั้นเดี๋ยวนี้นะคะ
เดี๋ยวนะครับ คุณเป็นใครครับเนี่ย
ใช่เป็นใครมายุ่งทำไม
ฉันก็มาเป็นพยานว่าเด็กคนนี้บริสุทธิ์ไงคะ
<laughs> พยานเหรอ ตาบอดแบบเนี้ยจะไปรู้เรื่องอะไรฮะ
ใช่ครับ คุณอย่าพูดมั่วซั่วนะครับเพราะการพูดเท็จเนี่ยมีความผิดนะครับ
ฉันพูดจริงค่ะและฉันก็ไม่ได้ตาบอดเด็กผู้หญิงคนนี้ก็เป็นน้องสาวฉันเอง
นี่มันเรื่องอะไรกันครับเนี่ยผมงงหมดแล้ว
เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง
พี่แพท ดูคุณยายคนนั้นสิ
ทำบุญทำทานกับคนยากจนหน่อยนะคะ ทำบุญทำทานค่ะ
น่าสงสารคุณยายจัง ลูกหลานไปไหนหมดเนี่ยทำไมปล่อยให้ยายมานั่งขอทานแบบนี้
ขอเงินหน่อยดิ
กี่บาท เฮ้ย ชิต้า จะเอาไปเยอะแยะเลยขนาดนั้นนี่ เป็นเด็กเป็นเล็กอ่ะ อย่าหาใช้เงินเกินตัวสิถึงบ้านเราจะรวยแต่พี่ก็ไม่ได้สนับสนุนให้เราใช้เงินแบบนี้นะ
หนูไม่ได้จะเอาไปใช้เอง
อ้าว
หนูจะเอาไปให้คุณยายคนนั้นต่างหาก
ทำบุญทำทานกับคนแก่หน่อยนะคะ บุญทำทานค่ะ
นี่ค่ะหนูให้
ทำบุญทำทานกับคนแก่หน่อยนะคะ ทำบุญทำทานหน่อยนะคะ ทำบุญทำทานค่ะ
ไปกันเถอะค่ะ หนูหิวแล้ว
จ้ายายตัวแสบ ไป
นี่อีแก่คิดจะมาแย่งที่ทำมาหากินฉันเหรอฮะ
เปล่านะ ยายก็นั่งตั้งนานแล้ว
ไปเลยไปที่อื่นเลยตรงนี้ที่ของฉัน ไปเลย เฮ้ย
เอาเงินฉันมานะทำไมเอาเงินฉันมานะ
โอ๊ยไป
ทำไมต้องทำกับคนแก่ขนาดนี้
โอ๊ยไปอีป้า เงินเนี่ยถือว่าฉันขอกันแล้วกันเป็นค่าที่ที่แกมานั่งตรงนี้ไง
ทำไมทำกับคนแก่ขนาดนี้ ไม่กลัวบาปกรรมหรือไง
บาปกรรมหน้าตามเป็นยังไงฮะป้าเคยเห็นเหรอ อีป้าไม่ต้องมาพูดมากเลยยังไงก็ขอทานเหมือนกันเหรอวะไปไปไกลๆเลยฉันจะนั่งตรงนี้ ยังพูดหรือยังไม่รู้อีกไปสิแกไปที่อื่นไป ไปเลย ทำบุญทำทานกับคนยากไร้ด้วยจ้า ทำบุญทำทานกับคนพิการตาบอดด้วยนะจ๊ะ
พี่แพทเราจะทำยังไงกันดี หนูสงสารคุณยาย
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพี่จะวางแผนจัดการยายป้านี่เอง แต่ว่า ชีต้าต้องช่วยพี่นะ
จัดไป
ทำบุญทำทานกับคนพิการหน่อยจ้า
ชีต้า พร้อมนะ
พร้อมมากจ้า
ลุย โอเค
นี่เป็นเรื่องจริงเหรอครับ
จริงค่ะ แล้วเงินนี้ก็ไม่ใช่เงินของผู้หญิงคนนี้ด้วย แต่เป็นเงินของฉันกับน้องสาวที่ตั้งใจจะเอาไปให้คุณยายอีกคนต่างหาก
ใช่ค่ะคุณตำรวจ จับคุณป้าคนนี้ไปเลยค่ะ
พูดปากเปล่าอ่ะก็พูดได้สิหลักฐานก็ไม่เห็นจะมีเลย
หลักฐานเหรอ
ไหนล่ะหลักฐาน
ชิต้า จัดการ
จัดให้
เฮ้ยทำอะไรอ่ะไอเด็กบ้าหยุดนะเว้ยเฮ้ยบอกให้หยุดไง เฮ้ย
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 หยุดนะคุณ
ปล่อยคุณตำรวจ
หยุด
จำไว้แล้วก็อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีก
ทำไม ฉันทำผิดตรงไหนอะขอทานอะก็มีเต็มบ้านเต็มเมืองฉันก็แค่เอาตัวรอดแค่นั้นเองผิดตรงไหน
ก็ผิดที่คุณมีมือมีเท้าครบสามสิบสองแต่คุณกลับหลอกคนอื่นแถมยังเอาความสงสารคนอื่นมาหากินไง แล้วที่คุณไปขโมยเงินคุณยายที่น่าสงสารอีกแบบเนี้ยเรียกว่าคุณไม่ผิดเหรอ
ก็พวกคุณอะมันมีฐานะร่ำรวยอยู่แล้วนี่ก็พูดได้อะสิ
จะจนหรือจะรวยมันไม่เกี่ยวนะคะ คนดีๆเขาไม่ทำเรื่องแบบป้าหรอก
อายไหมที่ต้องให้เด็กมาสอนเนี่ย เอาตัวไปเลยค่ะคุณตำรวจ
หยุด
คุณตำรวจฉันไม่ไป
หยุด ยังไงขอเชิญคุณสองคนให้ปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักด้วยนะครับ อยู่เฉยๆครับ หนู ลุงขอโทษหนูด้วยนะที่เข้าใจผิดอ่ะ อ่ะนี่จ้ะเงินหนู
ไม่เป็นไรค่ะ หนูไม่โกรธ
อุ้ย
ส่วนคุณไปโรงพัก
ไม่ไปฉันไม่ไปคุณตำรวจฉันบอกให้ปล่อยไงปล่อยบอกให้ปล่อยโอ๊ย
ไป เดินครับ ไป ไป
พี่แพท
ว่าไง
ก่อนที่เราจะไปโรงพัก หนูขอไปที่ที่หนึ่งก่อนได้ไหมคะ
ไปไหน
คุณยายคะ
อ้าวยายหนูใจดีคนนั้นนั่นเอง
แล้วนี่คุณยายเก็บขวดขายด้วยเหรอคะ
จ้า วันไหนเหนื่อยๆก็นั่งขอเศษเงินเขา
โถคุณยาย
เงินที่ยายหนูให้มา โดนเขาขโมยไปแล้วลูก ยายขอโทษด้วยนะ
หนูกับพี่สาวไปทวงเงินคืนมาได้แล้วล่ะค่ะยาย คุณยายรับไปสิคะ
หนูไปทวงยังไงเหรอลูก
เรื่องนั้นมันยาวค่ะคุณยาย เอาเป็นว่าต่อไปนี้จะไม่มีใครมารังแกคุณยายแล้วนะคะ
คุณยายเก็บเงินนี่ไว้นะคะ คุณยายจะได้ไม่ต้องมานั่งร้อนๆแบบนี้อีก
เจริญเจริญนะลูก
ถ้างั้นเดี๋ยวพวกหนูสองคนต้องไปแล้วนะคะ มีธุระไปทำต่อ
บ๊ายบายนะคะคุณยาย
ไป